ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop มาครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับก็อยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับเป็น EP ที่ 2 คลิปที่ 2 แล้วนะครับกับเวอร์ชันนะครับ 4.2.0 นั่นเองนะครับในคลิปนี้ผมก็จะพามาอัพนะครับนักเตะที่แจกให้เราฟรีนะครับทุกคนอัพยังไงให้โหดอัพยังไงให้ตึงเหมือนเดิมนะครับเป็นเมสซี่นั่นเองนะครับทุกคนเป็นร่างการ์ตูนแบบนี้นะอนิเมะของญี่ปุ่นนะครับกัปตันซึบาสะแบบนี้นะครับทุกคนจะตึงสักแค่ไหนนะใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนนะคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะมา แล้วก็รับกันไปเลยนะครับสำหรับเมสซี่แล้วก็คูโบะนะครับเป็น volume หนึ่งนะครับสำหรับแคมเปญนะครับกัปตันซึบาสะนั่นเองนะครับรีไทยเลยครับ แบบนี้นะครับน่าจะยาวเหมือนกันนะครับทุกคน ถ้าเป็นรีไทยนะครับช่วงนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเป็นการอัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วก็คนเข้าค่อนข้างเยอะนะก็ไม่ต้องตกใจนะครับกดไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับเมสซี่ โอ้โหสวยงามเหมือนกันนะ มา แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับทุกคนเอาเป็นคูโบะด้วยกันแล้วกันนะมา นี่ครับคูโบะขาประจำอยู่แล้วนะครับลูกรักโคนามิอยู่แล้วครับมาหาอีกหนึ่งตัวเข้าไปเลยมา ว่าจะตึงสักแค่ไหนก็คล้ายๆกันกับตอนที่มารอบแรกเลยนะครับเป็นเหมือน booster นะครับมาเป็น boost ล็อกนะครับนะ ผมจะเอามาเข้าเป็นทีมไหนดีก่อนนะครับ เป็น AC ก่อนได้ไหมเป็น AC ก่อนก็แล้วกันครับ ปั๊บมาแบบนี้นะ นี่ครับเข้าทีมนักเตะฟรี2คนแรกในเวอร์ชั่นแรกเลยนะครับทุกคน เป็นเมสซี่อีกหนึ่งตัวครับมาเลยปั๊บสวยเหมือนกันนะคูโบะอีกหนึ่งตัวครับ คูโบะมา นี่ครับคูโบะเข้าไปเลย แจมๆเข้าไปเลยครับ ตัวเมสซี่เล่นหน้าได้ไหมในร่างนี้ เป็นสไตล์ครีเอทีฟนะครับ น่าจะตึงเหมือนกันนะครับผมว่ามา แล้วก็มาอัพค่าพลังกันเลยครับสำหรับเมสซี่นะครับมาช่วงนี้ก็ใช้ไปเลยครับสำหรับ ไอเทมการตีบวกครับ26นะเต็มอยู่ที่26ใส่ไปด้วยครับ1,000 EXP ก็ค่อนข้างเยอะนะครับเต็มที่26นะครับได้มาทั้งหมด50 point นั่นเองนะครับ ปั๊บ มา แล้วก็อัพเป็น เมสซี่กันก่อนเลย แต่ว่าไม่มี booster นะครับทุกคน ก็น่าเสียดายนะ คนน่าจะเล่นน้อยนะผมว่านะ ถ้าเป็นแบบนี้เมสซี่ Blitz Curler ก็เพิ่งมานะ นี่ครับใส่เข้าไปถ้าเป็นแบบ auto เลยนะครับ ผมแบบจะดูแบบ auto กันก่อนนะ ว่าจะเป็นยังไงครับได้ 99 นะครับ ผมลองเปลี่ยนโค้ดดูนะครับ เป็นอาร์เตต้านะ อาร์เตต้าลองบอลนะครับ จะมี booster 2 อยู่นะ บวกมาให้ 2 อยู่นะครับนี่ครับ 99 เหมือนกันนะ มาดูกันสำหรับเมสซี่ในร่างนี้นะครับ ก็สูง 170 อายุ 37 นะ เป็นสไตล์ Creative Playmaker นะครับ เล่นได้ทั้งหมดนะครับ 5 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ กองกลางตัวรุกนะครับ SSCF หรือว่าเป็น LMF นะครับ ขออภัยครับเป็น RMF RWF นะ Overall Dominating นะครับ ได้ 99 นะ แล้วก็เกมรุก 88 นะครับ ball control 97 dribbling 97 tight possession นะครับ 99 เพราะว่ามีโค้ชอาร์เตต้านะ บวกมาให้ด้วยนะ แล้วก็ส่งบอลสั้นนะครับ 84 cross บอลยาว 80 finishing นะครับ 83 แล้วก็ฟรีคิกลูกโค้งนะครับ 91 เท่ากันเลย speed นะครับค่อนข้างน้อยนะ ในร่างนี้ 77 นะครับ แล้วก็ speed ต้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับ 90 นะครับ ได้อานิสงส์จากอาร์เตต้ามาเหมือนกันนะ แล้วก็ Kicking Power นะครับ 82 นะครับ balance การทรงตัวดีมากๆครับทุกคน 96 เลยทีเดียว มี double touch long range shot นะครับสำหรับ skill ก็ถือว่ามาค่อนข้างแจ่มอยู่แล้วสำหรับเมสซี่ครับ ก็สามารถเพิ่ม skill ให้ได้นะสำหรับในร่างนี้นะครับ ผมดูค่าพลังเลยนะครับ ผมว่าไม่น่าปรับนะ ก็ถือว่าค่อนข้างสมดุลแล้ว balance ดีครับ speed ก็ถือว่าใช้ได้นะ speed ต้นนะครับ ไม่ต้องวิ่งแข่งกับใครอยู่แล้วนะครับสำหรับเมสซี่นะ เพราะว่าค่าพลังก็แตะ 90 หมดแล้วครับ นี่ครับ นอกจากว่าจะใช้โค้ชอาร์เตต้านะครับ เราจะดันนะครับ ให้ tight possession นะครับทุกคนให้ถึง 100 นะ มา แล้วก็ลองดูกันแล้วกันครับ ปรับมาแบบนี้นะ เราจะมาลดนะครับในการจ่ายบอลลงแล้วกันนะครับ ปั๊บเข้ามาแบบนี้นะครับ ได้มา 1 แล้ว ได้มา 1 แบบนี้นะครับลดลงอีกแล้วครับปั๊บให้เหลือ 2 นะครับ จบสกอร์ไหม หรือเอาด้านล่างดีครับ ปั๊บไม่ได้ครับทุกคน จะน้อยเกินนะสิ ผมเอาเป็น นี่ก็แล้วกันนะครับ เป็น shooting นะครับ มาเพิ่มใส่ dribbling ก็แล้วกันนะปั๊บเป็นแบบนี้นะครับ นี่ 3 2 11 8 8 แบบนี้ครับ overall ดูว่า 99 ไหม นี่ครับ ก็ยัง 99 เหมือนเดิมนะสำหรับเมสซี่ครับ ถ้าเป็นโค้ชอาร์เตต้านะครับทุกคน มาดูกันจะได้ 100 ไหมนี่ครับ 99 เหมือนเดิม เกมรุกนะครับ 88 นะครับ นี่ครับ จะได้เพิ่มมาเป็น 100 นั่นเองนะครับสำหรับ tight possession นะ ใครที่มีโค้ชอาร์เตต้าก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยครับทุกคน นี่ ก็ถือว่าค่าพลังสวยงามเลยนะครับ นี่ อย่างตึงเหมือนกันสำหรับเมสซี่ผ่านไปครับทุกคน แล้วก็ต่อมาเป็นคูโบอีกหนึ่งตัวนะครับ ใครที่ชอบนักเตะญี่ปุ่นนะครับ เป็นคูโบอีกหนึ่งตัวนะครับ มา ผมก็จะยอมใช้นะครับ EXP ผมไปเลยนะครับ โอ้โห 29 เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ นี่ผมก็จะใช้เป็น 1,000 EXP นะครับ ให้เยอะๆเลยนะ นี่ครับ ได้มา 56 point นั่นกัน มาดูกันว่าจะได้ 99 ไหมสำหรับคูโบนะครับ ปาบเข้ามาแบบนี้ปั๊บนี่ครับ ถ้าเป็น auto จะมีเกมรับ 1 ด้วยนะ เรามาดูค่าพลังกันก่อนนะครับว่าถ้าเป็นแบบ auto นะครับมันจะสมดุลไหม 99 เหมือนกันนะครับสำหรับ boost สำหรับนะครับในร่างนี้นะคูโบนะครับ 173 อายุ 23 นะครับทุกคน เป็นสไตล์เดียวกันกับเมสซี่เลยนะครับ Creative Playmaker นะครับ เล่นได้ 4 ตำแหน่งนะครับ ที่ค่าพลังไม่ลด จะไม่เล่นได้หน้าเป้าเล่นไม่ได้นะ ไม่เหมือนเมสซี่นะครับ Overall นะครับ 99 นะครับ เกมรุก 82 นะครับ ball control 93 dribbling 94 tight possession 96 นะครับ ส่งบอลสั้นนะครับ 86 นะ low pass นะครับทุกคน ส่งบอลยาว 8 ขอไปครับ cross บอลยาว 82 นะ จบสกอร์ 80 ลูกโค้ง 82 นะครับ speed 85 speed ต้นดีมากๆครับทุกคน 95 เลย แล้วก็ยิงแรงนะครับ 85 balance 92 นะ ถ้าเป็น auto นะครับ ผมดูก่อนนะ ผมว่าน่าจะปรับไม่ได้นะครับทุกคน น่าจะดันเยอะเลยนะ ถ้าจะเอา low pass นะครับให้ถึง 90 นะ ผมว่าถ้าเป็น auto นะครับ น่าจะดีสุดแล้วนะสำหรับคูโบนะครับ skill double touch ถือว่ามาค่อนข้างแจ่มเหมือนกันนะสำหรับ skill ของคูโบนะครับ ก็สามารถเพิ่ม skill ให้ได้นะ ใครที่อยากเพิ่ม skill นะครับ นี่นะครับกับวิธีการอัพนะครับนักเตะใหม่ 2 คนแรกสายฟรีนะครับทุกคนนะ กับเวอร์ชันนะครับ 4.2.0 นั่นเองนะครับในการ์ดนะครับหรือว่าในร่างนะครับกัปตันนะครับเป็นร่างการ์ตูนแบบนี้นะครับทุกคนเป็นเมสซี่แล้วก็คูโบนะครับกัปตันซึบาสะนะครับ ก็ 2 คนนะครับตันได้ 99 นะครับหรือว่าใครที่มีเทคนิคนะครับตันที่ 100 นะก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนนะในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ